มันดีบ่ดีได้รู้จักตรงนี้มันดีก็เบาอกเบาใจ สบายนั่นนั่นละความดีหายทุกข์หายยากหายนิดหายเหนื่อยหายเมื่อยหายหิว หายทุกข์หายยาก หายลำบากลำคาญพุทโธ เบิกบานแล้ว กายหุตาจิตรุตาจิตเบากายก็เบา กายมุทุตาจิตก็มุทุตา เมื่อจิตอ่อนแล้วกายก็อ่อนไม่ใช่อ่อนแอ อ่อนนิ่มนวลเหมือนกับสำลียิ่งกว่าสำลีแท้ ไม่เกิดแข็งกระด้างไม่เป็นคนดื้อไม่เป็นคนด้าน ไม่เป็นคนขี้เกียจไม่เป็นคนขี้ค้านใจมันอ่อนนิ่มนวลนะแน่ ใจมันดีตรงนั้นแน่รู้จักนะ กายที่จิตเป็นสถิ นะเมื่อจิตสงบแล้ว โรคภัยไข้เจ็บมันก็สงบกิเลสจังไรมันก็สงบหมด ระงับดับหมดทุกข์ทั้งหลาย นี่หรอกให้พากันในเพิ่งรู้เพิ่งเห็นแต่พวกเรา นะ ทราบตั้งแต่วันนี้ต่อไป ใจไม่ดีก็พุทโธขึ้นมานะ มันขี้เกียจขี้คร้านก็พุทโธขึ้นมา เออให้รู้จักไว้ มันโกผีโกสาวมาพาพาควายชมพุทโธขึ้นมาเนี่ย ให้รู้ เออมันมันขี้เกียจขี้คร้านพุทโธขึ้นมา โน่พอขี้เกียจดีไหมล่ะ ไม่ดีไม่ใช่หรอไม่ดีมันก็เลิกขยันนั่นก็ไอ้จักไม่ดีแล้ว นั่งพุทโธแม่เป็นผู้รู้ ขาดพุทโธเนี่ยทำอะไรเป็น เรื่องเราเล่าเรียนก็อยากรู้ ทำอะไรก็อยากรู้ มันรู้จักเนี่ยมันพุทโธ นะอย่างนั้นนะเข้าใจต่อไป นะเป็นไงเราเนี่ยเรา มันจะปวดที่สหายยัง นะพุทโธมันก็หายจะเป็นให้ต่อไปนะ เลยคนว่าง่ายสอนง่ายนะบอยช่างบอยยุดก็ยุดนะ เฮ้ย เดี๋ยวเป็นไม่ได้นะ ว่ายากสอนยากไม่ได้นะ อืม พระพุทธเจ้าคนสอนแด้ เรามาทำเพื่อระงับ กิเลสระงับจังไร ระงับความชั่วช้าลามกเดี๋ยวทำบุญล้างบาป ล้างบาปมีทำบุญล้างบาปมีล้างด้วยน้ำด้วยท่าจิตเราสงบนิ่งสบายนั่น บาปมันก็หายไม่ได้ มันได้รับแต่ความสุขมันได้รับแต่ความสบายเลยนั่นแหละมันจะนอก ล้างบาปล้างกรรมนี่ล้างด้วยน้ำพอจิตสงบนิ่งสบายนั่น ความชั่วทั้งหลายมันก็ดับหมด เนี่ยเป็นอย่างนั้นนะพากันรู้จักเมื่อมาทำบุญทำกุศลมาไกลแสนไกล เมื่อมา เสียเปล่าๆนั่งหลังคดหลังโขเจ็บบั้นเอวเสียเปล่าๆไม่ได้นะมันรู้จักใช่ เออข้อสำคัญ นะ เข้าใจเทศนาฟังหลวงพ่อเทศนาเป็นอย่างนี้ละเออไม่เทศคือคนอื่นหรอก นะว่าไงเทศก็บอก สอนรู้จักดีรู้จักชั่ว เทศเหมือนกับโยมสอนลูกสอนเต้านะมันไม่ดีตรงนั้นสอนมัน นี่ก็โยมไม่ดีก็สอนมันดีสิ เออมันสั่งสอน ศาสนาแปลว่าคำสั่งสอน เออเป็นสอนให้ละความชั่วสอนให้ทำความดีสอนให้พ้นทุกข์ งานอย่างนั้นนะศาสนา นี่ก็ว่า ดีศาสนาไม่ดีอย่างนั้นศาสนาที่ไหนไม่ดี อะไรเป็นศาสนา จะอยู่ที่ไหนศาสนา หรือฟ้าอากาศเป็นศาสนา หรือต้นไม้ภูเขาเรากอเป็นศาสนา หรือบ้านเมืองถนนหนทางเป็นศาสนาแน่ หรือว่าเมลุกุฏิศาลาลงธรรมโบสถ์วิหารเป็นศาสนา ศาสนาคำสั่งสอนมันสอนอะไรเล่า สอนกายสอนวาจาใจของคน นะ สอนกายสอนวาจาใจของคนรวมแล้วก็กายวาจาใจนี้เป็นพระพุทธศาสนา ไม่ใช่อื่นเป็นพุทธศาสนาท่านบัญญัติไปตัวนี้ธรรมวินัยแปดหมื่นสี่พันมาธรรมขันธ์ท่านบัญญัติตรงนี้ สอนไปในกายวาจาใจให้ละความชั่ว ความชั่วมีอยู่ที่กายที่วาจาใจของคน นะไม่ใช่อื่นความชั่วสอนละความชั่วสอนละเพื่อใดกลัวเราทุกข์กลัวเรายากกลัวเราลำบากลำคาญกลัวเราอดเราจนกลัวเราตกทุกข์ได้ยากนะ คนสอนให้ละความชั่วเท่านั้น นะไม่ใช่อื่นชั่วฟ้าอากาศมันไม่ได้ชั่วอะไร ใจคนที่มันทุกข์มันยากใจคนที่ไม่ดีอันละมันชั่วอยู่ตรงนั้น นะคนสอนกายสอนใจคนทำคุณงามความดี นะไม่ใช่อื่นดี ไม่ใช่ฟ้าอากาศดีต้นไม้ภูเขาเราใจคนนั้นดี เมื่อใจคนดีแล้วมันก็มีความสุขความเจริญ นะมันสอนให้มีความสุขสอนให้มีความเจริญ นี่ศาสนาเป็นอย่างนี้คนว่า จะทำลายศาสนาเฮ้ย ทำลายหัวมันทำลายศาสนาทำลายเลย เนาะว่าไง เขาว่าคนด่าศาสนาทุ่ง ทุ่งสนามหลวงด่าทุกวันโห มันไปด่าเสียทุ่งสนามหลวงศาสนาทุ่งสนามหลวงมันจะไปด่ามันด่าหัวมันท่านเองล่ะด่าไปด่ามาแล้วเป็นที่สู้กินตัวลงรู้มันสร้างบาปสร้างกรรมมาพอแล้ว เออ ใครกำลังเกลียดแล้วปากไม่ดีพูดไม่ดีว่าไงล่ะเออใช่ไหมล่ะ นะ เป็นรักษากายวาจาใจเรียบร้อย อันนั้นกายก็ไม่วาจามันก็เรียบร้อยไม่ไม่ไม่เรียบร้อยก็พูดอย่างนั้นว่าไง เนี่ย กายเรียบร้อยวาจาเรียบร้อย เนี่ยเราก็ต้องการอย่างนั้นคนเราทั้งหลายใจเรียบร้อยนะ สอน อย่างนี้นะยังเราใจดีทุกคนหรือยัง นะไม่ไม่ดีตรงไหนเรา ถึงแก้ไขนี่ตัวแก้มันลองกลับแก้ มาแก้แต่ต้นเนี่ย ตายเป็นตัวแก้มันทำอะไรไม่ได้เด้ ตาโลโตไล่แก้อะไรแล้ว แน่มีแต่แก้แก้เสริมแก้มันแก้ไม่ได้ที่ เออเรานี่มาแก้เดี๋ยวนี้นะ ตามันโลโตมันลายแล้วมันแก้ไม่ได้เด้แก้ นี่รีบแก้แต่ต้น นะ อย่าถึงเป็นตาโลโตลายไหม เออมันสอนคนดอกให้แก้ดอก ถ้ามันซักมันบรรยุตแก้ แก้ตัวเนี่ยหรือว่าไงอ่ะลอง อืมให้แก้ เบิดสิ่งไม่ดี อืม ไหนยังนี่ต่อไปว่าไงล่ะ อืมนี่แหละคุณสอนตรงนี้อืม อืม ดีแล้ววันนี้ใจดียัง แน่มันขึ้นไม่ดีเพราะว่าอ่ามันไม่ดีเป็นทุกข์ไหมล่ะ เนี่ย ใจไม่ดีเป็นทุกข์ไหมล่ะ แน่ ใจดีเป็นสุขไหมล่ะ แน่ก็ดูสิ เอาตรงนี้สิ ไปดูอะไรที่อื่น เออ คนละหานั่นดีนี่ดี หาไม่เจอหรอกใจแล้วมันสงบ อืม เรียนกับ เรียนไปนอกมันก็ไม่ได้ต้องโอปนยิโกน้อมเข้ามา เห็นธรรม เป็นว่าเรียนธรรม เรียนไหนล่ะ เรียนกายของเราเรียนวาจาใจของเราดูกายดูวาจาใจของเรา เมื่อไปได้เห็นสังขารร่างกายเราแล้ว นั่นแหละผู้นั้นแหละเห็นธรรม เนี่ยผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นพระพุทธเจ้า รู้พระพุทธเจ้าไปรู้พระพุทธเจ้าผู้นั้นจะเข้าสู่ปรินิพพานดับทุกข์ในวัฏสงสาร ไม่ได้มาเวียนว่ายตายเกิดอีกใช่ไหม นี่ละพากันได้สดับแล้ว ในโอวาสาคนีอันเป็นธรรมะคำสั่งสอนนี้ ได้นำมาชี้แจงแสดงให้ฟังแล้วทางใกล้ทางไกลทางในทางนอก รวมสรุปหัวข้อใจความแล้วในพระพุทธศาสนา คือกายกับใจนี้เป็นที่ตั้งแห่งพุทธศาสนา คือกายกับใจนี้เป็นที่ตั้งแห่งมรรคและผล เมื่อเราท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วโยนิโสมนสิการพากันกำหนดโดยแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติฝึกหัดตนตนเป็นไปในธรรมคำสอนแต่นี้ต่อไปเมื่อเราท่านทั้งหลายไม่มีความประมาทแล้วจะประสบพบเห็นแต่ความสุขความเจริญดังได้แสดงมาเอวังก็มีด้วยประกาศนี จตารโอธรรมาวัฏันติอายุปโนสุขังภะลัง ละเกตหลาย กันเหนื่อยเป็นหนวะ นะ อืมใจดียัง
ใจดี
นะ เออมันเคราะห์ยัง นะ
หมดแล้วครับ
มันละ งาน ฟังนิทานศรีกรณไส เนี่ย ทำไรมันมัดเคราะห์สักทีถึงว่า เนี่ยใจดีมัดเคราะห์ เออรวมกันสั้น นี่ศรีกรณชัยคนหนึ่ง เออลูก ราชาไป เห็นรอยอีเก้ง เห็นรอยอีเก้งเอ๊ะรอยอะไรรอยอีเก้งเอ๊ะเป็นตัวยังไง เออมันไปยังไงเป็นตัวยังไงอยากรู้ตัวมันอยากเห็นเห็นแต่รอยมัน ดักบ่วงมาที่ ดักเห็นปุ่นดักเครื่องปลายไม้ หนวดไม้ แน่ เออคุณดักเครื่องปลายไม้พอแล้ว คนน่ะ บอกโกหกเลยแน่ อีเก้งมันขึ้นต้นไม้ยังไงเนี่ยว่าไงพศ ฟาดมันคือต้นไม้ยังไง ฮะ ฮะ นะ นะ เนี่ย ลูกเสียนามาดไปนี่ ลอยอะไรเก้งมาทำอะไร ในตัวมัน ดักบ่วงเนาะมันดักที่ดินพี่ดิ คุณ นะ ดักที่ดินโอ้แล้วกูหกราชลูกราชาตายเราเนี่ยจะเป็นไงเนาะ ว่าคนนั้นมันจะมายามมันจะมาสายมามากัน นึกคนเรา มาชื่อของ ลูกนั่นเต้เสนามาเต้ โอ้เราโกหกลูกพญาเนาะเนี่ยลูกพระเจ้าอยู่หัวเนาะ เลยแก้วสุบิญญาก็พุ่นแขวนต้นต้นไม้พุ่น นะเจ็ดหัวเมืองพิพากษาตัดสินไม่ได้ที่ทุกของใครเรา ที่ทึกของใคร ใครตัดสินก็ว่าได้ เมื่อ โย ไปบอกสีขรนไส้มาไปเส้นเมงมาไปตัดสิน ไปบอกแล้วไปบอกมันบอกแล้ว เออไปไปก่อน มามันไม่มาสักทีเอาไปตามอีก นะ ที่สอง ไปตามอยู่ทำไมไม่ไปจุก เอาไปไปก่อน นะ ไปก่อน ไปแล้ว ถอยมาแล้วที่ไปตามอีก นะ สามครั้งสี่ครั้งเลย เดี๋ยว มันมาสักทีอันนี้เอาดาบประคันพร้อมแล้วเนี่ย มันไม่มาประหารหรอถือดาบประคันอยู่ นะ เส้นบอกก็ไม่ไปก็ไม่ไปประหารเดี๋ยวนี้ เออก็ก็ไปแล้ว ที่ประหารมันนี่ไปแล้ว พอไปถึงถามเนี่ยเอาเสียงทำไมไม่มาบอกหรอกมาทุกที มาที่แรกกันนะ มาแล้ว โห เห็นไฟไหม้ขี้ดินทรายคุณคุณไฟไหม้ดินทราย โอ้เป็นข้อยังไงเลยกลับไปรดน้ำมนต์อยู่วัดคุณว่าได้ เออกลับไปรดน้ำมนต์อาบน้ำมนต์อยู่วัดมันเป็นข้อเนี่ยไฟไหม้ขี้ดินทราย นะ กลับมาแล้วมาที่สองเนี่ย มารดน้ำเนื้อวัดแล้วสั่น กลับมาอีกก็หัว ต้นไม้มันตายลอยมันปงเป็นใบสาบลาบมา มันบรมัดเคาะว่านี่กลับไปรดน้ำมนต์อีกสนอก นะกลับไปรดน้ำมนต์อีก เออนั่น รดน้ำมนต์กับเนื้อวัดเคราะห์แล้วเพราะว่าที่สาม มาอีก มาพอถึง ทางโคกริมแม่น้ำเห็นปลาซิวก็กิน ดอกมะขามเฉาเสี้ยวต้นต้นหัวข้อยังบดกลับไปรดน้ำมนต์อีกเด็ก แน่แจ้งมาบาทนี้ อ่า จังค่อยมาเลยที่มันไปมาหาปัญญาอย่าง นี่เด้ เสียงมันก็เป็นอย่างนี้เอ้า ผู้ใดเคยเห็น ไฟไหม้ขี้ดินทรายสักทีแล้วล่ะ อาจมันแก่ไปนี้ได้ ไฟไหม้ขี้ดิน ไม่ พวกเราทั้งหลาย มีแต่ศึกษา แต่มีแต่ฟัง เรื่องศาสนา ศึกษา กายได้ศึกษาเฉยๆและการได้ฟัง ว่าเรารู้เราเข้าใจพุทธศาสนา แต่ถามที่แท้และศาสนาอะไรเป็นศาสนา เนี่ยพากันศึกษาศาสนา ฟังศาสนา ถามหาโตพุทธศาสนาได้อยู่ที่ไหนเล่า ว่าประเทศเรา นับถือพระพุทธศาสนา อะไรเป็นศาสนาเดี๋ยวนี้ มันอยู่ที่ไหน เป็นที่ตั้งแห่งพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าวางศาสนาไว้ ตรงไหนเล่า นี่ แต่ในธรรมคุณท่านบอกว่า เอหิปสิโก เอหิภิโกจงร้องเรียกสัตว์ทั้งหลายมาดูธรรม ท่านไม่ไปดูธรรม ท่านมาดูธรรม อันนี้ดูธรรมกับธรรมที่ไหนเล่า คือรูปธรรม อัตภาพร่างกายเรานี้รูปธรรม นามธรรมคือดวงใจของเรา นี่ท่านบัญญัติทางศาสนาตรงที่นี้ ธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้า อายตนะทั้งหก นี่ท่านวางศาสนาไว้ตรงนี้ นะท่านไม่ได้วางที่อื่น เนี่ยพากันน้อมโคปนายิโกน้อมเข้ามา ให้พิจารณาตรงนี้มาเรียนตรงนี้ ถ้าเราไม่ได้เรียนตรงนี้ไม่เห็นตรงนี้ไม่ได้ดูตรงนี้แล้ว เลยพากันหลงวุ่นวายทุกวันนี้ ถ้าพากันจะสำเร็จมรรคสำเร็จผล ใครต้องการ หาความสุขหาความสบาย ใครทำอะไรก็ดี พระไม่น้อมเข้ามาถึงตน ถ้าน้อมเข้ามาถึงตนแล้ว พระพุทธเจ้าวางศาสนาในตนของเรานี้ ท่านไม่ได้วางอื่นไกล นี่เป็นหลักพุทธศาสนา ท่านวางศีลสมาธิปัญญาไว้ คิดดูสิ ศีล ท่านก็ไม่ได้ว่าอื่นเป็นศีล พากันพิจารณาดูสิ สงบสังรวมกายเนี่ย สังรวมวาจา สังรวมใจให้เรียบร้อย เราไม่ทำโทษน้อยใหญ่ทางกายทางใจของเราแล้ว เนี่ยเป็นอย่างนี้ นะท่านบอกไว้ ศาสนาอยู่ที่กายที่วาจาที่ใจของเรา ไม่อยู่ที่อื่น เนี่ยท่านให้สังรวม เรื่องเป็นอย่างนี้ พากันให้พิจารณาศีล คือกายเรานี่เป็นศีลวาจาเรานี่เป็นศีล ใจเรานี่เป็นศีล คือกายของเรา ไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดกาม คิดดู วาจาของเราไม่กล่าวมุสาวาทหลอกลวงสอกลวงใคร ไม่กล่าวคำหยาบช้าด่าสาตระกูลบุคคลอื่นโดยโทโส นะแล้วก็บอกเนี่ย ใจไม่คิดโลภเพ่งเล็งลักเข้าของของบุคคลอื่น นะ ใจไม่คิด ให้คนอื่นเสียหายใจไม่คิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ นะเท่านั้น ก็วางไว้ตรงนี้ นี่มันวางศาสนาไว้เป็นข้อปฏิบัติ นี่สมาธิ แล้วก็บอกว่าทำใจตั้งมั่น นี่ ให้ใจเราตั้งมั่นใจตั้งเที่ยงตั้งตรง อ่าคือมัน ไม่เอียนเอ็นไป ในความรักในความชัง เป็นผู้ไม่หลง นี่ อันนี้ศาสนาพันวางเนี่ย นะ อันนี้ปัญญาความรอบรู้ในกองสังขาร สังขารล่ะอะไรเป็นสังขาร กายสังขารจิตตสังขาร สังขารคือความปรุงความแต่ง เนี่ย สังขารทั้งหลายเหล่านี้พนมาพิจารณาไม่ มันไม่เที่ยง ให้พิจารณาในสังขารทั้งหลายเนี่ยให้เรารู้ สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นแหละเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตน นี่ อันนี้พิจารณาสังขารความปรุงขึ้นแต่ง ขายแล้วปรุงเป็นบุญปรุงเป็น บาป นี่มันเกิดจากไหนล่ะ นี่มันวางไว้ในตรงนี้